หลังจากที่ผมแนะนำให้ขายบ้านขายรถขายเมียเพื่อเปิดอู่นะครับ ที่เปิดเป็นอู่ล้างไดสตาร์ทนะครับ เอฟ ซี ผมก็บอกว่าแค่ล้างไดสตาร์ทมันไม่พอกินนะครับ เพราะว่าเมียเขาใช้เงินเก่งนะครับ ลูกก็ต้องเรียนนะไหนจะต้อง ซื้อ รถใหม่เพื่อมาผ่อนนะ เอางี้ผมแนะนำอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ล้างท่อร่วม ไอ ดี นะ เราล้างไดสตาร์ทแล้วเราก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี นะ คันหนึ่งมันต้องมีท่อร่วม ไอ ดี ต้องมีไดสตาร์ทนะ อันนี้ก็เพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเอามาให้กับ เมียนะ จริงๆมันต้องขายเมียอ๋อ เขาเอาเมียใหม่นะฮะ เมียใหม่ก็ใช้เงินเก่งนะ แล้วก็ ลูกของเมียเก่าเขาก็ต้องเลี้ยงดูนะครับ ฉะนั้น ล้างไดสตาร์ทล้างท่อร่วม ไอ ดี นะครับ รถ ท่อร่วม ไอ ดี เนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะสกปรกมากนะครับ ถ้าใช้งานมานานๆเนี่ยตัวท่อร่วมเนี่ยมันจะสกปรกเราก็ถอดท่อร่วม ไอ ดี เพื่อจะมาล้างนะครับรถที่เป็นแบบก็คือ Toyota Vigo นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะ เป็น เป็นเครื่องที่ ยอดนิยมนะยอดนิยมนะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นท่อร่วม ไอ ดี Toyota ท่อร่วม ไอ ดี D-Max นะ Isuzu D-Max หรือว่าท่อร่วม Mitsubishi Titan หรือ Pajero เนี่ยพวกนี้ก็ สามารถ สร้างรายได้ให้กับ เราที่จะเปิดอู่นะ ล้างไดสตาร์ทแล้วก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี ขึ้นมาอีกงานหนึ่งนะครับการลงทุนของเราก็ไม่มีอะไรมากมายก็มี น้ำมันที่จะต้องล้าง ตัวของท่อร่วม ไอ ดี นะครับ รวมทั้งประแจประแจก็เราลงทุนครั้งเดียวเห็นไหมครับ ตัวการล้างท่อร่วม ไอ ดี เราไม่จำเป็นต้อง ซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มมากมายนะครับ แปรงเราก็มีอยู่แล้วแปรงก็ใช้ ล้างกับไดสตาร์ทนั่นเลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วน บล็อกเดี๋ยวคลิปหน้าคงจะวาดถึงเรื่อง เลือกซื้อเครื่องมือดีกว่าเนาะ จริงๆไม่ต้องเลือกซื้อเครื่องมือเครื่องมือก่อนเนาะ เพื่อจะทำการเปิดอู่นะครับอันนี้ก็ เอางานล้างท่อร่วม ไอ ดี เข้ามาก่อนนะครับ ในการล้างก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็เหมือนกับล้างจานนะฮะล้างจานหรือเหมือนกับ ล้างรถนะครับประมาณนั้นนะครับ ตรงไหนที่มีซอกของคราบน้ำมันเนี่ย ที่มันเกาะ แน่นนะ มันฝังลึกนะเราก็เน้นๆตรงนั้นนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยเราก็ต้องล้างให้หมดนะครับ ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังในการล้างท่อร่วม ไอ ดี ก็คือ เวลาเราถอดออกมาเนี่ย ต้องจำน็อตจำตำแหน่งให้ดีนะครับเพราะว่าน็อตและตำแหน่งที่ ตัว ตัวที่น็อตที่มันอยู่เนี่ย ถ้าเราใส่ผิดเนี่ยมันก็ จะลำบากหน่อยนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องจำให้ดีนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือแป๊บหัวฉีดเนี่ยเราต้อง มี ประแจที่ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าแป๊บเนี่ย มันแน่นนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการถอดนะครับ ตัวนี้คือหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับ มันก็จะได้งานเป็นแบบนี้นะครับ ตัวของท่อร่วมไอดีเนี่ย เมื่อใช้ไปนานๆสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะหรือว่า มากกว่านั้นนะอย่าให้เกิน สามแสน นะครับ ตัวท่อร่วมไอดีเนี่ยมันจะสกปรกมากนะครับเพราะว่า คราบของน้ำมันเนี่ยมันจะเกาะ คราบของน้ำมันเนี่ยที่ว่าเนี่ยก็คือเขาใช้ระบบนะฮะเอาไอเสียวนเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นระบบกำจัดไอเสียนะครับ คือ อธิบายง่ายๆก็คือเขาเอาไอเสียเนี่ยมาย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการวนเข้ามาในห้องเผาไหม้อีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นอากาศที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีอากาศที่มันสกปรกมากก็คือไอเสียนั่นแหละครับ กลับกลับเข้ามาเครื่องเพื่อจะทำการย่อย ตัวไอเสียอีกรอบหนึ่งให้มันสะอาดก่อนที่จะปล่อยออกสู่ บรรยากาศรอบตัวเรานะครับ ตอนที่เราเรียน หนังสือเนี่ย เกี่ยวกับ ช่างเนี่ย ในตำราเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าอากาศที่เข้าที่จะทำให้เครื่องยนต์มีสมรรถนะที่ดีขึ้นเนี่ยต้องเป็นอากาศที่เย็นแล้วก็ สะอาดนะครับจะสังเกตนะกรองอากาศนะ ก็จะต้องทำความสะอาด นะทุกๆ หนึ่งหมื่น โลนะครับ ฉะนั้นอากาศที่เข้าเครื่องยนต์เนี่ยต้องมีความสะอาดมากถ้าเป็นรถรุ่นเก่า รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้นะฮะคือ รถยนต์เนี่ยต้องต้องมีระบบ กำจัดไอเสียนะ ต้องทำให้อากาศที่ คายออกจากท่อไอเสียเนี่ย มีความ สะอาดมากที่สุดนะ คือ อาจจะได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ ก็ต้อง มีกระบวนการในการทำให้มันสะอาดนะครับ ฉะนั้นเวลามันคายออกจากท่อไอเสียเนี่ย อากาศที่ออกมาเนี่ยมันก็จะต้อง มีสิ่งที่ แปลกปลอมก็คือมีควัน มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่ออกไปนะครับ เขาจึงคิดค้นนะครับระบบ อี จี อาร์ นะฮะคือวนกลับมาอีกรอบนะครับ วนเอาอากาศที่ออกจากท่อไอเสียเนี่ยวนกลับมานะครับเพื่อจะยัดเข้าไปในห้อง ห้องเผาไหม้นะเพื่อจะทำให้การเผาไหม้เนี่ยเผาไหม้ไปอีกนะครับคือ เผาไหม้ของ อากาศที่ออกจากท่อไอเสียมาอีกรอบหนึ่งนะให้มันดีขึ้นนะก่อนที่มันจะถูก ขับออกจากท่อไอเสียไปสู่แคตตาไลติกหรือว่าไปสู่หม้อกรองอากาศหม้อกรอง ของท่อไอเสียนะแล้วก็ออกสู่ บรรยากาศ รอบนอกนะครับ อันนี้คือวิธีที่เขาทำมานะ พอมันทำมาเป็นแบบนั้น เวลามัน วิ่งเข้าไปตรงท่อร่วมไอดีเนี่ย ตัวคราบที่เป็นไอของท่อไอเสียเนี่ยมันก็จะเกาะตามผนัง ประกอบกับเราใช้น้ำมันเครื่องถ้าเราใช้ น้ำมันเครื่องไม่ดีคุณภาพไม่ดีนะประกอบกับ การละเลยในการถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เป็นไปตาม กำหนดของ คู่มือที่ ระบุว่าต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ระยะเวลาเท่านี้เท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็น แปดพัน โล เก้าพัน โล หนึ่งหมื่น โล หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะฮะ นะมันก็จะทำให้ตัวของน้ำมันเครื่องเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สิ่งเลวร้ายไปเกาะที่ ท่อร่วมไอดีนะแล้วก็มีคราบของ เขม่าของน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปเกาะ ซ้ำไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะเกิด เป็น แบบที่เห็นนะฮะดำๆนะเป็นคล้ายๆยางมะตอยอะไรประมาณนี้นะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ผ้าคราบที่มันเกาะเนี่ย มันจะแข็ง แน่นเหมือนปูนนะฮะ รอวันกระเทาะออกนะครับ เพื่อจะล่วงลงไปสู่ ห้องของ น้ำมันหล่อลื่นนะฮะไปตันพวกฝักบัวอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือสิ่งที่ อันตรายนะฉะนั้น งานล้างท่อร่วมไอดีจึงเป็นงานที่ ได้เงินนะได้เงินนะอันนี้ พาไปแนะแนวอาชีพนะ ไม่ทำให้เราอดตายนะครับผม นี้พอประกอบเสร็จก็ตรวจเช็คให้ดีนะตรวจเช็ค ตัวของข้อต่อแป๊บให้ดีก่อนที่จะทำการสตาร์ทเครื่องนะเราต้องทำการปั๊มที่ปั๊มแยกให้มันตึงมือเลยนะฮะ ปั๊ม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 ไปเรื่อยให้มันตึงมือและทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ท้ายคลิปแล้วเห็นไหมครับ ผมไม่ใช่ว่าแนะนำแค่ ล้างไดสตาร์ทอย่างเดียวนะถ้าเกิดยังไม่พอในการ ที่จะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวนะ เพราะไหนๆแล้วขายบ้านขายรถขายเมียไปแล้วนะ ก็ดัน ไปได้เมียใหม่นะก็ไปดาวน์รถใหม่เดี๋ยวเงินไม่พอหมุนนะเงินไม่พอที่จะใช้จ่ายก็ มาล้างท่อร่วมไอดี ถ้าเกิดล้างท่อร่วมไอดี ยังไม่พอกินอีก เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีอีกนะครับว่า จะแนะนำอาชีพยังไง อย่าลืมนะครับอย่ามัวรีรอขายบ้านขายรถขายเมียมาเปิดอู่ มาซ่อมรถดีกว่า สวัสดีครับผม บายละไปดู คนอื่นบ้างนะว่าขายบ้านขายรถหรือยัง ไปละสวัสดี